สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็จะมาทำกันต่อในส่วนของ ด่านที่ 29-32 นะครับ รางวัลก็รับนะตอนแรกที่พี่ผ่านอ่ะพี่ก็ใช้ support บ้างนะเพราะตอนแรกปืนพี่เลเวลมัน กึ่มๆอ่ะ แล้วบอกงี้เลยกึ่มๆ บอกกึ่มๆนี่มึงเมาหนักหรือเปล่ากึ่มๆภาษาไหนมึงว่ากึ่มๆเดี๋ยว ใจเย็นเฮีย ทีพี่ก็ไม่ค่อยอยากใช้หมาแบบยิงหัวมได้ตังค์ดีกว่า ยิงแม่งเคลียร์ทางก่อน โอ้ระเบิดเถิดเทิงโอ้เอาระเบิดแม่งงามอลามตาอยู่เอ้า เฮ้ยมันระเบิดเยอะจังวะเดี๋ยว อ๋อมันต่อกันนะมั้ง ไปโดนไอตัวเมื่อกี้ road blocker ไงแล้วไปโดนถังระเบิดต่อกันมาเลยทีนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าวใครโผล่มาวะ ดูก่อน อะไร The Speed Up หาใครวะ นี่ โอ้โหตีนเพียบเลย ไอตัวถืออาวุธนี่ไม่ได้นะบางตัวโดยเฉพาะอีฮอกับอีฝานเนี่ย ไกลระยะปุ๊บฟางปั๊บไอพวกนี้ อะไร กระโดดมา เอาเฮ้ยทำไมมันไม่โดดหัวเลยวะ ชิบหายแล้วเดี๋ยว ฝีมือกูกากขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยว ยิงแม่งหลบผ่านหัวมัน เอาเฮ้ยเดี๋ยว กูว่าแหละ พ่อมาเยือน ประโยชน์หมาใหญ่พี่เอาไว้เงี้ยเอาไว้ หา ซอมบี้มันมาจากทางไหนมากกว่าเพราะบางทีเราไม่รู้ไงแต่หมามันจะรู้ไง กดใช้ตอนนั้นแหละให้รู้มันมาจากทางไหนวะ จะได้แม่งหันไปยิงถูก โอเคครับแล้วก็ไปต่อกันด่านที่30เลยนะครับ เหลือแค่ไม่กี่ด่านแล้วนะแล้วก็เคลียร์บอสสักที จบกันไป โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเอามากลับมาก่อนมึงจะรีบไปไหนวะเดี๋ยว กูยังไม่ทันสั่งให้ไปไปแล้ว อย่าฝัน อย่าเจอ ไม่ขอรักเธอ โอ้เย่เดี๋ยว อะไรของมันวะโอ้เฮียแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวอะไรข้างหลังกู เอ้าไอ้ที่แม่งมันจะหลอนๆ โผล่มาแบบหลายทิศทาง เอาเดี๋ยวหมาเก็บไปก่อนลูก ยังไม่จำเป็นขนาดนั้น เดี๋ยวนะมา นำร่องก่อนดิมาจากทางไหนวะหน้าแดงว่ามาจากทางนี้เดี๋ยว ไป ประโยคของหมานี่คือเอาไว้นำทางนี่ บอกชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปฉันเดิน ชีวิตฉันมีแต่หมานำโอ้โหเฮีย หายแล้วทำไมยิงไม่ตายวะ มันจะถึกไปไหนเนี่ย เดี๋ยวมาจากไหนอ๋อ ชิบหายแมลงมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห จริงๆถ้าเราไม่อยากโดนแมลงไอ้นี่เราก็ แมงเอาออกไม่ได้ด้วยนะ <laughs> เราก็สามารถใช้ระเบิดขว้างใส่ได้นะ คือมันมองไม่เห็นไงมาจากตรงไหนวะเมื่อกี้ ถ้าเลือดน้อยนี่โดนแมลงเข้าไปก็วูบเหมือนกันนะพอดีพี่หลอดเลือดมันยาวแล้วไง ก็เลยไม่ตาย แต่ถ้าเราแบบหาไม่เจอหรือมองไม่ทันก็แนะนำว่า เอา ระเบิดขว้างไปเลยจ้ะ ดอกเดียวหายทั้งยวง เมื่อกี้ด่านเมื่อกี้มันใช้ power เท่าไหร่วะทำไมกูรู้สึกยิงนานๆเดี๋ยว อ๋อ 1356 จริงๆ power กูก็เยอะนะ 1380 1385 พ่อตายเดี๋ยว หากันเป็นร้อยเหมือนกันนะ หมากูไปไหนวะเดี๋ยว หมาหาย อ๋อยังไม่โผล่ ยังไม่โผล่นี่ไงโผล่มาแล้ว เออ ใจเย็นพี่เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ อ๋อไอ้ห่าแม่ง jumper กูก็ว่าแล้วเดี๋ยวมันมีด้วยวะด่านนี้ทำไมกูเพิ่งรู้เอ้า เฮ้ยมาดิ นานเกินไปแล้วเฮียเดี๋ยว นะแล้วมึงก็ตายไปโผล่หน้ามามึงก็ตาย อุ๊ยเหี้ยว่าแล้ว ยิงไม่ทัน อุ้ยพ่อมา มีอีกไหมเอาหมดแหละ โอเคครับเราก็ถึงนาสุดท้ายแล้ว ตอนแรกที่ผ่านปืนมัน power เท่าไหร่วะไม่เยอะอ่ะ ก็สมมติอ่ะใครถ้าเรากันพลาดนะเราก็แนะนำครับ เผื่อยิงไม่ทันกระสุนหมดกดแม่งเลย แต่ถ้าเอาแบบสบายจริงๆนะระเบิดเลย ตอนเจอตัวซัมมอน2ตัวระเบิดฟางใส่เลย จบแน่นอน เอาปืนมันแรงไว้แม่งตายก่อนซะแล้วชิบหาย ใครแม่งมาตีกูวะเนี่ยเดี๋ยว ใครอ้ออ้าวไอ้ห่าแม่งหัวขาด เอ้าสรุปแม่งปืนมันแรงนี่หว่าเอ้าแม่งไม่ต้องใช้ด้วยฮะ แต่ตอนพี่เล่นครั้งแรกอะต้องใช้ เพราะมันไม่ตาย ตอนนี้ปืนพอมันแรงแม่งก็ จะเดินเข้าไปหาระเบิดเพื่ออะไร ไอ้ไม่เข้าใจ เห็นก่อนยิงก่อนได้เปรียบ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier 4 นะครับ Area ที่ 5 นะครับด่านที่ 29-32 นะครับเราก็จบแล้วคลิปหน้าก็เป็นบอสแหละปิดงาน ส่วน Area 6 พี่ขอคาไว้ก่อนเพราะว่า ขอมี MTR ก่อนเดี๋ยวกูค่อยไปเคลียร์ตอนนี้ก็ฟาร์มตังยาวๆไว้ก่อนนะครับก็อดใจรอกันหน่อยนะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ